ผมคาดการณ์ว่าปลายเดือนเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปสักประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หวังว่าจะไม่ สองหมื่น นะ แต่ถ้าจะไม่ สองหมื่น เนี่ยขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนเลยนะ ประชาชนทุกคนต้องช่วยกัน เพราะว่า ตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าทุกคนก็อึดอัดมาสองปีอ่ะ มันก็อยากผ่อนคลายใช่ไหม ซึ่งซึ่งอันนี้เราแล้วอย่างหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจก็อยากให้เดินด้วย งั้นผมคิดว่ามันก็มีปัจจัยที่จะ เอื้อ แล้วเราก็ดูแล้วก็คิดว่าเออมันพอไหว นะ เพราะว่าถ้าเราไปดูคน เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยมันน้อยลง ถ้าคุณดูเวฟเมื่อเดือนปีที่แล้วเนี่ย จนจนช่วงพีคๆเนี่ยสิงหากันยาเนี่ย เรามีคนที่เป็นปอดอักเสบเนี่ยรายงาน วันมาช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงนั้นเนี่ย ประมาณ พันหนึ่งพันห้าห้าหกพันอ่ะ ตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณห้าห้าร้อยกว่าคือลดลงสิบเท่า ผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยก็ห้าหกร้อยคน ตอนนี้เหลือประมาณร้อยสิบคน มันมันลดประมาณสิบเท่าเลยนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีว่า ว่ามันไม่รุนแรงอย่างน้อยเนี่ยเรา เราสู้ไหวแม้จำนวนเคสมันจะเพิ่มขึ้น แต่อันนี้ก็ต้องต้องยกประโยชน์ให้สองอย่างนะ หนึ่งก็คือคนไทยยังมีวินัยเยอะมาก ต้องต้องชื่นชมนะผมคิดว่าก็อยากให้คนไทยเนี่ย ช่วยกันระมัดระวังเพิ่มอีกนิดนึงเราไม่อยากให้ตัวเลขมันทะลุไปถึงสองหมื่น เพราะถ้าไปสองหมื่นยังไงมันก็จะเหนื่อยอ่ะ ต้องต้องเห็นใจนะว่าโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมัน มันเหนื่อยจริงๆแล้วมันเริ่มล้าเข้าใจไหมนะอันที่สองคือ เรื่องวัคซีนสำคัญจริงๆอันนี้เป็นพิสูจน์ทั่วโลกกับประเทศเราข้อมูลเหมือนกันเลย ก็อยากให้ว่าตอนนี้ให้ไปเร่งฉีดเข็มสาม นะใครที่ไม่ได้ฉีดให้ไปฉีดเข็มสามตามที่กระทรวงเขาประกาศเนี่ย วัคซีนตัวนี้มันเหลืออยู่นะเป็นแต่คนไปฉีดน้อยนะฮะ พอเข็มสามเนี่ยมันมันชัดเจนว่าข้อมูลมันชัดเจนว่ามันมันช่วยป้องกันได้ แต่ว่า ข้อมูลเหมือนเดิมก็คือเข็มสองเข็มสามเนี่ยคือป้องกันเจ็บป่วยรุนแรงทุกยี่ห้อเนี่ยมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะฮะในตอนนี้ก็คิดว่าเป็นอันที่ที่อยากให้ ให้ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะ แล้วก็ผมผมไม่อยากให้ประชาชนตระหนกอะว่าโอ้ตอนนี้ตัวเลขมันขึ้นไปเรื่อยๆก็ยังบอกว่ามันต้องขึ้นต่อไปอีกหน่อย แต่ไม่อยากให้ทุนสองหมื่นขึ้นอยู่กับพวกเราจริงๆนะครับ
ถือว่าสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหมคะ
ก็ คืองี้มันน่าเป็นห่วงตรงที่ว่า เราไม่อยากให้ตัวเลขมันเยอะเกินไป นะครับเพราะถ้าตัวเลขมันเยอะมากๆเนี่ย สัดส่วนผู้ป่วยหนักซึ่งมันน้อยกว่าเดิมประมาณสิบเท่าเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นโดยเป็นเป็นอัตราส่วนไปนึกนึกออกไหมเพราะนั้นตอนนี้ผมคิดว่า เราอย่างเงี้ยเราสู้ไหวเราสบายๆนะเรามีระบบพอคือกำลังด้านสาธารณสุขตรงนี้ผมคิดว่า เราไม่กลัวเลยเรามีเพียงพอทุกอย่างระบบเราเซตได้ดีหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Home Isolation เอช ไอ ซี ไอ หรือว่าผู้ป่วยที่ที่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ เตียงเราพอแล้วที่เรามีบทเรียนแล้วเรามีระบบเราพร้อมตรงนี้ไม่ต้องกังวลอืม
ในเมื่อ ในเมื่อทุกอย่างก็ดูเพียงพอแต่ทำไมเราต้องมีการปรับหลักเกณฑ์ในเรื่องของการให้พ้นแบบฉุกเฉินแบบนี้นะคะทั้งๆที่ตัวเลขการผู้ติดเชื้อมันก็ยังสูงขึ้น
ไม่ใช่ผมว่าพวกเราเข้าใจผิดนะจนทุกทุกอย่างเนี่ยผ่อนมาตลอดนะวันนี้ก็จะมาผ่อนมากขึ้นไปอีกผมยังกลัวว่าประชาชนจะไม่เข้าใจเลยว่าตัวเลขขึ้นทำไมรัฐบาลมาผ่อน วันนี้มีแต่ผ่อนนะไม่มีเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ไม่มีเพิ่มขึ้นเลย คืออย่างน้อยเท่าเดิมอย่างนี้แล้วกันเพราะเราก็ยืนยันว่าเฮ้ย ประชาชนต้องเข้าใจตรงนี้แล้วผมว่ารัฐบาลก็ไม่ไหว คือต้องยอมรับเราใช้เงินเยอะมากนะรัฐบาลนี้ทุ่มกับเงินนี้เราให้ฟรีหมด ไม่มีประเทศไหนให้ฟรีมากเท่าประเทศเรานะต้องพูดตรงๆแล้วเมื่อวานถ้าคุณฟัง ฟังนายกรัฐมนตรีสวีเดนประกาศ นะ ว่าตอนนี้เขาจะเลิกทุกอย่างแล้วนะฮะเพราะว่า นี่ขนาดกับประเทศเขารวยกับเรานะเขาบอกเหตุผลหลักๆก็คือไม่มีเงินนะ นะงั้นผมเองคิดว่าตอนนี้ เราทุกคนต้องมาช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจแหละแล้วก็ให้มันเดินไปได้ตรงนี้ก็ต้องทำใจงั้นผมคิดว่า เราเนี่ยต้องเตรียมใจ เปลี่ยนผ่าน จาก pandemic เป็น endemic มาจากโรคระบาด ทั่วโลกเนี่ยให้มันเป็นโรคประจำถิ่นให้ได้แล้ว แล้วผมคิดว่ามัน ข้อมูลตอนนี้เราก็ดูเราก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นผมเองคิดว่า ตอนนี้อยากให้พวกเราช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจ ว่าตอนนี้ มันจะไปเหมือนกับ เหมือนกับยุโรปอเมริกาแหละนะฮะเพียงแต่ว่า เราจะไม่ เราจะไม่ทำอะไรที่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก
อืม
เราจะใช้เวลาเตรียมตัว
ค่ะ
อย่างเมื่อเช้าเราคุยที่กระทรวงสาธารณสุขเราก็บอกว่าก็ผมบอกที่ว่าสักอีกสักหนึ่งถึงสองเดือน นะเราอาจต้องประกาศเหมือนกับสวีเดนเหมือนกัน
อืม
แต่ไงเราก็ต้องเตรียมตัวประชาชนให้ดีผมว่าปัจจัยสำคัญอยู่ที่ประชาชน ปัจจัยไม่อยู่ด้านสาธารณสุขแล้วกำลังคนด้านสุขเนี่ยเราเราพออยู่เราไม่มีปัญหา งั้นตรงนี้ก็ก็จะ ก็ผมคิดว่ามันก็คงต้องปรับไปตามไปตามบริบทโลกเพราะตอนนี้ถ้าเรายืนยัน ว่า ซึ่งเราข้อมูลมันก็ชัดมาเรื่อยๆนะมันมาตลอด สองสาม เดือนที่เป็นโอไมครอนเนี่ย ว่าว่ามันไม่ได้มีผู้ป่วยหนักจริงๆเลย อย่างที่ผมให้ดูตัวเลขนี่ตัวเลขตัวเราเนี่ยต่ำกว่าเป็นสิบเท่าเนี่ยชัดเจนมาตลอดเนี่ย ก็ก็คิดว่ามันก็ต้องไปตามนั้นแหละเพื่อให้ ชีวิตมันเดินไปได้เศรษฐกิจมันเดินไปได้แล้วก็แล้วก็ เออ เราก็ต้องยอมรับเราก็ไม่มีเงินแล้วนะเราก็ไม่มีเงินแล้ว นะ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเรานิดหนึ่งคือเรื่องเด็ก
อืม
คือตอนนี้ผู้ใหญ่เราไปได้ตอนนี้เข็มหนึ่งเจ็ดสิบห้าเข็มสองเจ็ดสิบกว่าๆแล้วเนี่ย นะฮะเข็มสามก็ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่เด็กตอนนี้ยังฉีดได้น้อยมากนะฮะแล้วประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็กังวลเหลือเกิน คือตามมาตรฐานเนี่ยมันก็ต้องเป็นไฟเซอร์แหละมันลงมาได้ถึงห้าขวบเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็เราก็ประกาศไปแล้วขอให้มันฉีดแต่ แต่ก็ยังยังฉีดได้น้อยแล้วก็ พ่อแม่ผู้ปกครองยังกังวล
อืม
ยังกังวลว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แต่ตอนนี้เราก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นคือวัคซีนเชื้อตายคือซีโนแวคซีโนฟาร์มเนี่ยนะก็ลงมาฉีดได้ถึงถึงถึงห้าขวบแล้วเนี่ยนะแต่ว่า คนก็ยังไปฉีดน้อย พอมาบอกซีโนแวคก็จะกังวลอีกว่ามันมีประสิทธิภาพพอหรือเปล่า ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือผมคิดว่าอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ใช้สูตรนี้ไปก่อนแหละ ถ้าถ้าคนยังกังวล ไฟเซอร์นะถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองคนไฟเซอร์กรุณาให้ให้ลูกอย่างน้อยฉีดซีโนแวคซีโนฟาร์มไป อย่างน้อยเนี่ย เรารู้ว่ามันฤทธิ์ข้างเคียงหรือว่าผลเสียเนี่ยมันน้อยมากประสิทธิภาพมันจะสู้ไม่ได้ แต่พอไปเข็มสองเข็มสามเนี่ย
อืม
มันก็จะขึ้นมาสู้ได้แล้วตอนนี้ก็เรากำลังจะปรับเป็นสูตรไขว้
อืม
นะกระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศแล้วจะเป็นสูตรไขว้แต่ตอนนี้มันเอาตั้งแต่สิบสองขึ้นไปก่อน
อืม
แล้วก็พอเด็กต่ำกว่านี้ยังไม่ไขว้เนี่ยก็คิดว่าต่อไปมันก็ต้องไขว้ด้วยแหละเพราะว่าเราอยากให้ภูมิมันขึ้นเร็วสมมติเริ่มในเข็มหนึ่งไฟซีโนแวคเข็มสองไฟเซอร์เนี่ยมันจะภูมิเร็วเลยมันไม่ต้องรอ